อืเจ้านี่เป็นแม่หมายพ่อตายเนาะเออคือหน้องเราอยู่ผู้เดียวเด้ใช้อยู่ผู้เดียวเป็น้องเลยนี่ลูกผู้หญิงแตอยู่เกิดโมเบิงในบ่อเห็นว่ากันลูกผู้หญิงล้ต้อไปสูมผู้หญิงนี่ก็คือต้องต้องได้ต้องได้เมื่อยู่เพื่อนผู้ชายก็คือผู้ใดได้ลูกผู้หญิงนี่งานเข่าเลยพี่น้องช่วยเลย โอแม่ถถวอายุเท่าไรแล้วตอนนี้เก่า,า,านนกสบายดีน้ำเบาน่าเช้าพอลุงแม่ป่าเบิร์ตชกูชกคนมันสมองชุบอนพี่น้อง วันนี้วิลลี่ชิมาฮะแม่เถาเฮือนลังนี่พี่น้องเ,เห็นเป็นนังงองอมอยู่อ่าคือที่าอยู่ผู้เดียวจักวันยู่กับภายนใน่มโหเลยี่ไปถามพี่น้องนะแม่เถาบ้างด้อขอติดน,นี่เลยเอาสบายดีพี่น้องไหมสบายดีพี่น้อง <c oughs> ชื่อยังนี่แม่เถาชื่อแม่เถายังนางแกะนางแกะอ๋อจะอยู่จะคนในเฮือนนี่คนเดียวฮา<อ>นี่อ๋อเอาเจ้าเพรวเจ้าแม่ส้สามแม่เถาตายาแ,ตแล้วตายยังเฮานอม ้าตตายแล้วตตายจะโดนแล้วบ่อม่เท่าโดนแล้วเสียใจยน้ำเด้อเอาจะบ,บ่มีลูกบ่องลูกบ่มีมีมเอาพว่าเอาพว่าบันไก่ดีบันไก่เพื่อนบุรีมาหาเจ้าเลยบ่<ม>องอยู่เดียวป้าตุ๊ลูกกับบุรีมายามเลยบ่มีไฟฟ้าบ่เมกับเจ้านี่บ่มี เขาบ่มีอเ่นันเฮือนไครตัวนี้เฮือนขคนนี้กลางคืนจะอยู่นัได้ไหมเขาอยู่นี่แหละพอตอกออยู่น่ะกเดินเข้าแหละนอนอยู่กระเด็นเข้าดินไครตัวนี้กระเด็นเข้าหมดเดินเข้าแบบเจ้าคอตั้งเฮือนอยู่ซื่อบอ้ะอ๋อเป็นอะไรก้อยแนมทำนี้เขาคือว่าโบแมนเฮือนคนแล้วเขาก็แนมมันอยู่ว่ามีคนอยู่บอ เราคิดว่าเป็นเพื่อนห่างกันนะคนแน่มึงแต้มมือว่านมือก้อนนี่พี่น้องเลยเพาะผมมันจะเพิ่มเพราขาดติดแล้วนั่นเพาะผมเจ้าบ่อนนะเออเขาห่มเจ้าตุ่มนี่นบ่เอ่อจนดขาดเบิดพี่น้องเบิงบ้งเบิง้งเบิ้งเบิ้งชุ่มใหมเบิ้งก่อนบ้าเถอพี่น้องเลยเบิ้งพ่าห่มไม่เท่าเราฮะจะุาดมาเถจ้ายังตุ่มอยู่ว่คู่มือนีนไม่เท่าตุัมพ่อมตัวน,นี้<ะ>บ่ <พ uka> บะหมี่ตุ้มกี้อตุ้มตัวนี้บต่ตะละมืน่นนะป้าตุ้งพี่น้องเอ้ยเจ้ามีให้มีหน้าเห็ดอยู่บอ่อให้กับบมีให้กับบะหมี่อมเอาของพเจ้าเอาเขาได้ใช้มากินไหมแถวอือได้เขาเนะี่ยมาได้ใช้มากินเออปลาผักหายายจะกินกินข้นาวาป้องแล้ว เดี๋ไปชอยุรัรนนอ,อขาย,ยไหมทานเอาไว้ไปขายบาอกทุทงหนึ่งสองพันลูกเจ้าชื่อ, 1, อน่ได้แม่่าวลูกสาวเจ้านางเบียดอาแซ่อาแซ่แต่ลูกสาวสามคนลูกสาเอาพวกรื้ บอดด้มาจอบแม่เลยอยู่เดียวเน้เอดนแล้วบ่เขาบอดด้มาหาเจ้านี่ยนด้ยเขาหัดให้หัดหน้าเอ้ยเพื่นบอดด้แบงเขาแบงน้าไมาให้ไม่เท่ากินบ่ไปชื่อกินเองไปหานมม่เจอตกเจอ เชื้อเข้าเชื้อ,อ,อ,อคือเจ้าน,นี่เป็นแม่หมายพ่อตายเนาะเออ,อคือหน้องเราอยู่ผู้เดียวเด้ผูช้ชายอยู่ผู้เดียวเป็น้องเลยนี่ลูกผู้หญิงเกิอยู่เกิดบิวงในบ่อเห็นว่ากันลูกผู้หญิงเรต้องไปสู้มั้ผู้หญิงนี่ก็คือต้องต้องได้ต้องได,งเดเินไอยู่เพื่อนผู้ชาย ก็คือผู้ใดได้ลูกผู้หญิงนี่งานเข่าเลยพี่น้องช่วยเลยโอ้ oh. แล้วลูกนึ่งเยอะขนาดเลี้ยงหู้อยแม่ถ้าวอายุเท่าใดแล้วตอนนี้บุกแล้หุ่นจักแล้วได้ชิปแปดชิปแปดชิปก็ร้ายแล้วพี่น้องเลยอายุเพิ่นเข<อ>่าแห้แงแ,แ,ลแล้วเอ็แกแกแกดแอ็ดย่างก็ไม่ได้ดูเออ แบบมันโมมีแห้งบ่ไม่เถ่าโมมีแห้งเล่นเล่าเลยเข่าเลยมันย่างจอบเจ็บเป็นเอ็นดุนเจ็บไข่เจ็บนาวนี่ไผ่เป็นคนเบิงเ่เบงเจ้าอยู่บ้านนี่แล้วเบิ่งเข่าไปย่านจค่น้อยสิเจ้าเ,จาเมื่อเข้าเมื่อโ<ร>มม,มีเอวยน,น้องพอดิโอเฮ้หละถ้าลูกเรากับสามคนญิงเนาะ โบมาจอบแล้วเลยพี่น้องเอลยได้ผัวแล้วก็ยูนับผัวเลยบนน้าไก่แม่เลยแม่ก็ยูคนเดียวนี่เขาอยู่ไก่บ่ยูผูู้้ยูผู้ผู้เออพี่น้องเอลยตั้งแต่ชั่วโมงว่าตั้งแต่เอาผัวไปแล้วแต่งงานไปนี่บ่ได้เคยกลับมาหาเจ้าเลยบ่บ่บ่กลับมาหาคนเลยบ่ไมลกั ข้าวเล่าลมคืข้าวเลี้ยงนี่ถ่ายข้าวไปได้เลี้ยงโอ้ข้าวเป็นน้ำได้ลุกแล้วเอาเลยไดเอมาเท่านี่ยป้าบ่มีไฟเบ่งเราพี่น้องเลยขั่นคนตกแล้วไปยุงกันกรเจาบ่ยู่ตง ข้างในแห่งบ่มีเครื่องเลยพี่น้องเลยแล้วบวมมีเครื่องของยังเลยอยู่ทางในเฮือนเราบ่มีอย่างมาสิพี่น้องเบิ่งสิให้เบิ่งทางในเฮือนเราหน่อยนึงเบิ่งคันใดขึ้นเฮือนเรานี่กับพี่น้องเลยคันใดละหมดก็จะหักหรือคันใด้ไง อ,อันนี้เฮือนเพันอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยแรกนี่เปนตุกน๊กยุนี่แหละอะไรจะไปใช่ใช่วางแม่ได้ยังกินข่าวตอนแรกนี่ไม่เท่าเมื่อกี้ได้กินอย่างไฟหามาคือนี่กินกจำแจ่ว,วะจะก,กินเหมือนอันกินแล้ววะพี่น้องเอ้ยผมมีแนวกินจำแจ้วกิน แก่ักเคือได้กินชิ่นกินไข่น้าเฉบๆน้ำฝนเดือบมีเงินดูเอคนถูกอยากม่มีเงินสื่อคือเขาเอล่าก็นไต้เงินเยอะมากเลยเนาะมันเกิดขึ้นมาเราเมื่อยนั่งน้องเลยหน้าตาคือกันว้าเจ้าสองคนนี่สองไอ้น่องบอก อยู่บ้านนี่เนาะอยู่บ้านนี้คนบ้านใกล้กันบ่ไหมแถวอ๋อกินฮอดบ่กินฮอดลูกสาวกินฮอดเออคือบ่ได้ไปหาใช่ไปบ่ได้เป็นยังคือไปบ่ได้บ่มีรถล่างบ่มีรถล่างบ่มีเงินได้หลดได้ไปก็ได้เงินอ ผู้บ่าลูกสาวอยู่บ้านใดไม่เ่าลูกสาวไม่เ่าหู้บ่ว่าอยู่บ้านใดูุ้อยูู่นไมรถจ้างก็บไม่มีน้มันโอ้ัห้างก็บ้าด้างถห้างก็บาไดก็บ้เดมาถือไม่เาไม่เาโอ้ แบบลูกสาวเราสามคนพี่น้องเอ๋มาเดินม,ม,มาเบิง้งเราเลยพี่น้องเอยเบิ้งเฮือนซานเราอ่าต่อปไปเบิงนี่ไหนพี่น้องเลยความลำบากมันข้นจนลายจะเจอแต่ผู้เฒ่าผู้เฒ่าอยู่ผู้เดียวบ่มีลูกเต่าเบิง้งไปรับจ้างคู่มือเลยก็ยังไปรับจ้างอยู่บ่อเจ้าแม่มเท<อ>่าเฮ็ดบ่ได้ ข้าวเผาแห้งเห็ดบุได้ไม่ได้หาเก็บยพักมากินแต่ละมื้อนะหาพักให้ให้หาพักละกินซื้อข้าวกิโลซื้อข้าวกิโลจ้าเงินแหละกินหมี่มีมีอยู่เสียวไห่เอาบอกกินบหมี่แถวกินเออขอให้สิไปเพื่อนนะมีมีแก๊ปเดียวสิแบ่งให้เราเครื่องหนึ่งเนาะอ่าให้สิไปเพื่อนผักตางอยู่พี่น้องเลย อาานเพือนนะเป็น kind ก of ับบมีแนวกินคือกันไปเอามีน้ำขอยีรอดไปไม่ถาวไปะเบ่เกัอา้ขอยีดไปไาเอาไว้ต้มกินตอนแรกเด้อไป่ถาเด้อมี่นี่เเอาไว้ต้มกินตอนแรกบมียังให้มันมืดเลย่องในรถก็มืดเลยไป่ถ่าวเอายายคนมาเลย เดินไปท่าเด้ออยู่ดีไม่แห้งพวกร้านชิกับก้อนบนี้เด้ออยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งเด้อโดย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 ไปแถวอือเอาช่วยดูยอดไลคไว้มันดื้อหนักก่อนอีกยู่